สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้นะคะที่ www.tv5.co.th ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการนำนวัตกรรมมาช่วยในการฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะคะ โดยโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ได้ส่งมอบหุ่นยนต์เพื่อการพยาบาลผู้ป่วยโควิด -19 ให้กับกรมแพทย์ทหารอากาศนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลฐานอากาศศรีกันพลอากาศโทเดชอุดมคงศรีผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้นำหุ่นยนต์เพื่อการพยาบาลผู้ป่วยโควิด -19 หรือน้องถาดหลุมไปมอบให้กับพลอากาศโทเกรียงไกรโสธรชัยเจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการฐานอากาศเพื่อส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลฐานอากาศศรีกันนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งน้องถาดหลุมในชุดแรกนี้มีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ คือน้องถาดหลุม A1 จำนวน 2 ตัว ใช้สำหรับลำเลียงอาหาร ยา และเสื้อผ้าให้ผู้ป่วย ส่วนแบบที่ 2 คือน้องถาดหลุม A2 มีจำนวน 1 ตัว ซึ่งแบบนี้นอกจากจะลำเลียงอาหาร ยา และเสื้อผ้าแล้ว ยังมีชุดอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิอัตโนมัติ ระบบตรวจจับใบหน้าโดยจะตรวจจับและบันทึกภาพผู้ป่วยพร้อมบันทึกวันเวลาและข้อมูลอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้ลงบนภาพผู้ป่วยแล้วนำไปเก็บในระบบฐานข้อมูลที่แพทย์และพยาบาลสามารถเรียกดูข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือได้ตลอดเวลา ทั้งแบบ A1 และ A2 นะคะยังมีการติดตั้งแท็บเล็ตเพื่อให้แพทย์และพยาบาลสามารถติดต่อสื่อสารหรือสอบถามอาการจากผู้ป่วยได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้นน้องถาดหลุมนั้นถือเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่คณะอาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้ผลิตขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ในขณะปฏิบัติหน้าที่กับผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ ขณะเดียวกันในวันนี้นะคะกองทัพอากาศยังได้รับมอบหุ่นยนต์อีกจำนวน1ตัวจากบริษัท RV Connect โดยเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในการตอบสนองการใช้งานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อสนับสนุนการส่งของหรืออาหารในพื้นที่ควบคุมลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกันค่ะ ผู้บัญชาการฐานบกกำชับทุกหน่วยฐานยังคงดำรงความเข้มข้นนะคะในการตรวจสอบเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในทุกพื้นที่พร้อมประสานการนำนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกากลับสู่ประเทศไทยตามที่รัฐบาลได้วางแนวทางไว้ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยผลการประชุมผู้บังคับหน่วยทั่วประเทศผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานว่าในการประชุมผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญต่อการจำกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยกำชับให้ทุกหน่วยทหารยังคงดำรงความเข้มข้นในการตรวจสอบเฝ้าระวังในทุกพื้นที่ทุกชุมชนทหารและให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลตามมาตรการป้องกันของกองทัพบกรวมถึงของภาครัฐอย่างเคร่งครัด ส่วนการดูแลสถานที่ควบคุมและสังเกตอาการของรัฐปัจจุบันกองทัพบกเข้าไปดำเนินการใน2แห่งแล้วค่ะคือโรงแรมเดอะภัทราและโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานครมีผู้เข้ารับการดูแลจำนวน 279 คน นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบหมายให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของกองทัพบกได้บริหารจัดการบุคลากรที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ให้เพียงพอและต่อเนื่องรวมถึงการจัดอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้พร้อมสนับสนุนภารกิจดังกล่าวส่วนการประสานนำนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกากลับสู่ประเทศไทยกองทัพบกกำลังดำเนินการประสานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้เกิดผลความร่วมมือในเรื่องดังกล่าวโดยเร็วที่สุดตามที่รัฐบาลได้วางแนวทางไว้ และเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะคะผู้บัญชาการทหารบกยังได้กล่าวอวยพรให้กำลังพลและครอบครัวมีความสุขสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาของโรคระบาดโควิด -19 ไปได้ด้วยดีภายใต้ความร่วมมือความอดทนความเสียสละพร้อมกำชับให้ผู้บังคับหน่วยบริหารจัดการหน่วยอย่างโปร่งใสและใส่ใจดูแลกำลังพลให้มีความแข็งแรงเพื่อดำรงความพร้อมของกองทัพบกในการเป็นหน่วยงานหลักด้านความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป
คลายความสงสัยพรกฉุกเฉินไม่ได้ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ เพียงแต่ทุกคนที่เดินทางจะต้องถูกคัดกรองและติดตามตัวได้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ติดตามข่าวสารถูกต้องชัดเจนกดหมายเลข1 TV5 HD1 ททบ 5 นำคุณค่าสู่สังคมไทย
และช่วงนี้เราจะไปติดตามภาพภารกิจที่ทหารเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอัคคีภัยและภัยแล้งกันค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ 3102 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ได้นำฐานจิตอาสาพระราชทานร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่บ้านราชภักดีร่วมกันสร้างบ้านให้กับประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 3 หลังคาเรือนณบ้านราชภักดีหมู่ 10 ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายได้แก่บ้านเลขที่ 45 ของนายลีเก่งแซ่ย่างบ้านเลขที่ 170 ของนายเหล่าต้องแซ่ลีและบ้านเลขที่ 196 ของนางสาวอุไรวรรณทรงเจริญกุลโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่าปัจจุบันการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะคิดเป็น60% ส่วนพันโทกฤษณะน้ำแก้วผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 4 นำฐานจิตอาสาพระราชทานพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คันร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดงลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนโดยดำเนินการช่วยเหลือแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีและจุดเติมน้ำประปาพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนซึ่งได้ทำการแจกจ่ายน้ำไปทั้งสิ้น 12,000 ลิตรเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งและช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้มีน้ำกินน้ำใช้ในตลอดช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันต่อค่ะ
ททบ 5 ห่วงใยสุขภาพ ร่วมรณรงค์ใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกสุขลักษณะ หน้ากากอนามัยสามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคหรือมลภาวะเข้าสู่ร่างกาย และป้องกันการแพร่กระจายจากผู้ป่วยสู่ผู้อื่น จากการสัมผัสฝุ่นละออง และการแพร่กระจายทางอากาศได้ ซึ่งเราควรใส่หน้ากากอนามัยเมื่อมีอาการป่วย หรือเมื่อคนรอบข้างมีอาการป่วย เมื่ออยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค เกิดโรคระบาด หรือมีมลภาวะ โดยต้องใส่และทิ้งให้ถูกวิธี เพื่อสุขอนามัยที่ดีและมีประสิทธิภาพ ด้วยความห่วงใยจากททบ 5
ช่วงที่ 2 ของรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนวันนี้ไปติดเรื่องราวของศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังซีดีกันทีปิติทันค่ะก้าวลงจากเวทีคอนเสิร์ตเข้าสู่การรับใช้ชาติทุกวันนี้ชีวิตของพลทหารซีดีได้รับประสบการณ์อะไรจากกองทัพบกบ้างติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
พูดว่าซีให้คุณพูดว่าดีเอ้าซี ซี ถ้าผมพูดว่ากันให้คุณพูดว่าทีเอ้ากัน กัน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นผลงานของนักร้องนักแสดงคนนี้มามากมายในอาชีพที่เขารัก จนวันนี้ค่ะเขาได้รับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือการเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ จากวันนั้นนะคะที่เขาจับสลากได้ใบแดง จนถึงวันนี้นะคะที่เขามาเป็นรั้วของชาติ บทบาทหน้าที่นี้ทำให้ซีดีได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงได้ให้อะไรกับเขาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพลทหารซีดีกันทีปิติทันหรือซีดี GT กันค่ะ ซีดีคะก่อนเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราทำอะไรมาก่อน
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เป็นแรปเปอร์ครับแล้วก็เป็น
อืม
นักแต่งเพลงครับ
ค่ะ
เป็นนักแสดง
โอ้โห
ครับประมาณนี้ครับ
โหแสดงว่าชีวิตก่อนเข้ามาเป็นทหารก็อีกสไตล์หนึ่งเลยจนวันนี้เข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาติ
ใช่ ครับ
ทีนี้การเข้ามาเป็นทหารได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากพลเรือนคนหนึ่งมาเป็นพลทหารบ้างคะ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆน่าจะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับเพราะว่าปกติเราค่อนข้างทำอะไรแบบฟรีสไตล์
อืม อ่ะฮะ
ตามใจตัวเองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำเหมือนกับทุกคนครับเหมือนกับเพื่อนๆทหารทุกคนแล้วก็
ค่ะ อืม อ่า
ทุกวันเนี่ยจะทำเหมือนเดิมตลอดก็จะฝึกในเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เราต้องรวดเร็วอะครับแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนฝึกร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อ๋อก็แสดงว่าการเข้ามาเป็นพลทหารเขาก็จะมีระเบียบปฏิบัติประจำวันให้เราได้ปฏิบัติกันเนาะก็แตกต่างจากชีวิตเดิมที่มีตารางงานก็จริงแต่ว่าตารางงานของการเป็นนักแสดงกับการเป็นพลทหารก็จะไม่เหมือนกันคนละแบบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ครับ ต้องตื่นตี 5นอน3 ทุ่ม
ค่ะ
ปกติอยู่บ้านก็นอน6 โมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนนอนบ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
ไปทำงานจนดึก อ๋อ ค่ะก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราก็สามารถปรับตัวได้ถูกไหมนี่เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้10 สัปดาห์แล้วครับฝึกเสร็จแล้วครับ
ก็ฝึกเสร็จในขั้นต้นของการเป็นทหารกองประจำการ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้การเป็นทหารกองประจำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนต้นเนาะแต่พอเราเข้ามาสัมผัสเองแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ทีนี้สามารถต่อยอดอาชีพการทำงานของซีดีในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าจะได้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าอย่างแน่ๆคือได้ระเบียบวินัยแล้วก็
อืม ค่ะ
อะไรที่เราไม่อยากทำหรือว่าเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำที่นี่ครับแล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เห็นความเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับอันสิ่งนี้น่าจะได้กันเยอะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หาจากข้างนอกไม่ได้หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ซีดีฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการหรือว่าอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจก่อนที่จะเข้าตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกณฑ์ทหารเนะครับเราก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับ
อืม
ถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือเรียนรอดอก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าโตมาหน่อยเรียนจบปริญญาตรีก็สมัครก็แค่6 เดือน
ก็เทียบวุฒิ
จับโดนก็แค่ปีเดียว
ค่ะ
หรือว่า เรียนม.6 ก็สมัครปีหนึ่ง
อืม
โดนก็อาจจะ2 ปีนะครับเรามีทางเลือกตั้งนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครโดนใบแดงแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแล้วก็มีสิ่งที่หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วต้องทำแน่นอนแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็จะทำให้เราแบบเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็ มันทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นในสังคมครับ
ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราได้มาทำเองและสุดท้ายเราสามารถทำมันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของตัวเราเองรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของซีดีด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะและนี่นะคะคือบทบาทหนึ่งของพลทหารค่ะที่จากชีวิตพลเรือนเข้ามาเป็นพลทหารซีดีพลทหารกันทีปิติทันค่ะ
และวันนี้เราจะลากันไปด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงรวมแรงใจคนไทยให้เธอนะคะซึ่งเป็นบทเพลงที่วงดนตรีของกองทัพบกเพื่อประชาชนได้แต่งขึ้นเพื่อส่งกำลังใจไปยังแพทย์และพยาบาลรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านในฐานะนักรบชุดขาวซึ่งกำลังทำงานอย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับโรคระบาดโควิด -19 ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ชุดขาวที่เธอใส่ ความหมายมันเปี่ยมล้น ช่วยทุกคน ให้พ้นไม่เคยหวั่นไหว มีคำอยากบอกเธอ และมอบให้ไป คือกำลังใจ จากคนไทยส่งให้ถึงเธอ เกินคำว่าอดทน เกินที่จะทนไว้ เหนื่อยใช่ไหม พวกเราเข้าใจเธอดี แต่วันนี้ต้องสุดใจ จับมือกันไว้ผ่านไปด้วยดี ถ้าเธอเหนื่อยลองฟังเพลงนี้จากใจพวกเรา ขอรวมเป็น แรงใจ ให้คุณหมอไทยทำเพื่อประชา อยากขอบคุณที่คอยรักษาทำเพื่อพวกเรา ทั้งหลายนักรบที่ไม่มีปืนแต่ขอยังยืนสู้จนตาย หนึ่งความหมายที่มันมากมายมีได้เพราะเธอ เกินคำว่าอดทน เกินที่จะทนไหว นี่ใช่ไหม พวกเราเข้าใจเธอดี แต่วันนี้ต้องสุดใจ